สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ตามรอยพระยุคลบาท สืบสาน รักษา ต่อยอด เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ในทุกสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน ประกอบพระราชพิธีและพระราชกรณียกิจต่างๆ นานับประการ สมเด็จพระบรมราชินีสุทิดา เสด็จพระราชดำเนินเคียงข้าง พร้อมถวายการดูแลอารักขาใกล้ชิด ด้วยความใส่พระทัย และด้วยพระจริยวัตรอันงดงาม ที่ทรงร่วมปฏิบัติพระราชกิจเพื่ออาณาประชาราษฎร์ นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส กับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ทรงได้รับการสถาปนา เป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดา และทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ ฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ซึ่งต่อมาในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระราชินีสุทิดาขึ้นเป็น สมเด็จพระบรมราชินี ทรงพระนามว่า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ซึ่งเป็นสมเด็จพระบรมราชินีองค์ที่เจ็ด แห่งราชวงศ์จักรี นับจากนั้นเป็นต้นมา เส้นทางทรงงานก็ได้เริ่มต้นขึ้น สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ทรงให้ความสำคัญและทรงสนพระราชหฤทัยในการสืบสานพระราชกรณียกิจต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญรอยตามพระยุคลบาท ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วประเทศ เพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ อาทิเช่น พระราชกรณียกิจ ด้านการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เมื่อถึงฤดูการทอดกฐิน พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ได้เสด็จไปในการถวายผ้าพระกฐิน ในพระอารามหลวงต่างๆ ทางด้านการทหารและการบิน ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทางด้านการบินและการทหารอยู่ตลอดเวลา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทรงดำรงพระยศทางการทหารสามเหล่าทัพ เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติร่วมรบ รักษาความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หน้าที่ของหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ด้านการสาธารณสุข ทรงพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาล รวมถึงสิ่งของจำเป็นอื่นๆ ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล และผู้ป่วย รวมทั้งเสด็จเยี่ยม ราษฎรทุกภูมิภาค ทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล นอกจากนี้ยังทรงสนพระราชฤทัยในการศึกษาวิจัย โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อเป็นแนวทางแห่งการพัฒนาและความสำเร็จตามแนวพระราชดำริ พัฒนาการเกษตรกับสิ่งแวดล้อม ฟื้นดิน คืนป่า พัฒนาอาชีพ ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อเป็นแบบอย่างของความมั่นคงทางอาหาร บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่ราษฎรได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ร่วมพัฒนาต่อยอด เป็นอาชีพที่มั่นคง ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพชีวิต จากการต่อยอดโครงการในพระราชดำริ โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา โครงการศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ โครงการด้านสังคมสงเคราะห์ จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน มอบถุงยังชีพพระราชทาน โดยกำหนดสิ่งของที่บรรจุลงในถุงด้วยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระราชทานดอกไม้เยี่ยม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้เจ็บป่วยและครอบครัว ดูแลทุกสุขของราษฎร ส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมของเด็ก เยาวชน และสตรีอย่างต่อเนื่อง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ทรงเป็นแบบอย่างในการสืบสานและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย โดยการฉลองพระองค์ด้วยชุดผ้าไทย ร่วมงานราชพิธีต่างๆ ด้วยความวิจิตรงดงามตระการตา ตามดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ผ้าไทยอย่างแน่วแน่ และส่งเสริมอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของพสกนิกรไทยให้ยั่งยืนสืบไป ด้วยอัตลักษณ์แห่งสุภาพสตรีไทย ที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เป็นที่ประจักษ์ต่อพสกนิกรชาวไทย ได้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพ และพระจริยวัตรอันสง่างาม สมพระเกียรติ เป็นต้นแบบแห่งเอกอัครราชนารี คู่บารมีองค์ราชัน ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการร่วมใจภักดิ์ ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี สืบสาน รักษา ต่อยอด ดำเนินรอยตามราชกรณียกิจ เพื่อพัฒนาประเทศ ให้สุขสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ตราบนาน เท่านาน